รถยนต์ไฟฟ้า Electric Vehicle EVs มีทั้งผลดี และผลเสียที่ ผลดี 1. ลดการปล่อยมลพิษ รถยนต์ไฟฟ้าไม่มีการปล่อยมลพิษทางท่อไอเสีย จึงช่วยลดปริมาณก๊าซเรือนกระจก และมลพิษทางอากาศ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ก่อให้เกิดภาวะโลกร้อน และปัญหาสุขภาพทางเดินหายใจ 2. ประหยัดพลังงาน รถยนต์ไฟฟ้ามีประสิทธิภาพการใช้พลังงานสูงกว่ารถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปภายใน ICE เพราะการสูญเสียพลังงานในรูปความร้อนน้อยกว่า 3. ค่าบำรุงรักษาต่ำ รถยนต์ไฟฟ้ามีชิ้นส่วนที่เคลื่อนไหวน้อยกว่ารถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์สันดาป จึงต้องการการบำรุงรักษาน้อยกว่า เช่น ไม่ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง 4. เสียงรบกวนน้อย รถยนต์ไฟฟ้ามีการทำงานที่เงียบกว่า จึงลดมลภาวะทางเสียงในชุมชน 5. การใช้พลังงานที่หลากหลาย สามารถชาร์จไฟจากแหล่งพลังงานหมุนเวียน เช่น พลังงานแสงอาทิตย์ หรือพลังงานลม ผลเสีย 1. ระยะทางการขับขี่ที่จำกัด รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นปัจจุบันยังมีระยะทางการขับขี่ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งจำกัดเมื่อเทียบกับรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์สันดาป แม้ว่าจะมีการพัฒนาเทคโนโลยีแบตเตอรี่อย่างต่อเนื่อง 2. เวลาในการชาร์จนาน แม้ว่าจะมีสถานีชาร์จเร็ว แต่การชาร์จรถยนต์ไฟฟ้ายังใช้เวลามากกว่าการเติมน้ำมัน 3. ราคาซื้อที่สูงขึ้น รถยนต์ไฟฟ้ามักมีราคาสูงกว่ารถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์สันดาป แม้ว่าในระยะยาวจะประหยัดค่าใช้จ่ายจากการบำรุงรักษา และค่าเชื้อเพลิง 4. ข้อจำกัดในการชาร์จ จำนวนสถานีชาร์จไฟยังไม่ครอบคลุมเพียงพอในบางพื้นที่ โดยเฉพาะในชนบท หรือประเทศที่ยังไม่ได้พัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน 5. ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมจากการผลิตแบตเตอรี่ การผลิต และการกำจัดแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่ใช้ในรถยนต์ไฟฟ้าอาจมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ แม้จะมีข้อเสียอยู่บ้าง แต่รถยนต์ไฟฟ้ายังคงเป็นทางเลือกที่น่าสนใจในการลดมลพิษ และการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพในอนาคต